ครับผม ตอนนี้ก็คือพอเราจัด format ไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะกลับไปที่ Examsoft นะฮะ พอไปที่ Examsoft นะครับ เข้าไปที่เดิมนะครับ แทนที่จะเป็นแท็บ question เราจะใช้แท็บที่ชื่อว่า import queue แทน นะครับ กด import queue นะครับ ของทุกคนก็จะเป็นหน้าว่างๆ อย่างนี้เช่นเดียวกันนะครับ จะมีปุ่มเขียวๆ ไม่ได้ครับ ต้องพิมพ์เสมอ ห้ามใช้ bullet ทันที่ใช้ bullet ปุ๊บ พลาดทันทีเช่นเดียวกัน นะครับ ห้ามใช้การจัด format ใด ๆ ก็ตามที่อยู่ใน Word ทุกอย่างต้องพิมพ์ด้วยมือเท่านั้น จะลำบากตรงนี้นิดนึงครับผม เมื่อเตรียมเสร็จแล้วนะครับ มาที่ import queue นะครับ จะมีปุ่มเขียวๆนะครับหนึ่งปุ่มก็คือ upload นะครับ เรากดปุ่ม upload นะฮะ แล้วเราก็เลือกไฟล์นะครับที่เราจะอัพขึ้นมานะครับ เราก็ไปเลือกไฟล์ที่เราเตรียมเอาไว้แล้วนะครับ ผมจะอัปโหลดไฟล์ที่ชื่อ example examplify upload word ไปก่อนนะครับ อันที่มีเขียนว่า wrong อย่าเพิ่งอัพขึ้นไปนะฮะ เดี๋ยวผมอัพอันนี้ขึ้นไปก่อนนะครับ กด choose for upload นะครับ มันก็จะอัปโหลด status ตรงนี้มันจะขึ้นอัปโหลดแล้วมีจุดจุดจุดอัปโหลดจุดจุดจุดวิ่งอยู่พักหนึ่ง นะครับ เมื่อมันอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ มันจะเปลี่ยนจากสถานะ uploading เป็น ready for review นะครับ พอ ready for review เนี่ยหมายถึงว่ามันอัปโหลดขึ้นไปแล้วล่ะ นะครับ แต่มันยังไม่เข้าไปอยู่ในคลังคำถามนะ มันอยู่ที่หน้าอัปโหลดก่อนนะครับ มันยังไม่เข้าไปอยู่ในคลังคำถาม นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราอัปโหลดขึ้นไปแค่นี้แล้วหยุดนะครับ คำถามมันก็จะกองอยู่ที่หน้าอัปโหลดนี่แหละฮะ มันจะไม่ไปที่คลังคำถามเนาะ เราต้องเข้ามาคลิกที่ ชื่อของไฟล์นะครับ พอคลิกที่ชื่อไฟล์ปุ๊บ มันจะเด้งอะไรขึ้นมาบางอย่างนะครับ template ที่เราใช้เป็น legacy template นะฮะ เป็น template อันแรก อันนี้นะฮะ LXR template ไม่ใช่ template ที่เราสร้างนะครับ อันนี้จะซับซ้อนกว่า เราใช้ legacy template มันจะบอกว่า มี มี0 question import ก็คือเรายังไม่ได้ import เอาคำถามอะไรเข้าไปในคลังคำถามเลยนะฮะ แต่ว่ามี 15 คำถามที่ถูก format ไว้แล้วจากการอัปโหลด นะครับ อันนี้มี 15 คำถามนะฮะ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยครับเราสามารถเช็คจากตรงนี้ได้ก่อนว่า คำถามที่ Examsoft format แล้วนะครับ ตรงกับจำนวนคำถาม ที่เรามีอยู่ในไฟล์ Word หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ตรงนะครับ ไปแก้ที่ไฟล์ Word เลยฮะ เพราะถ้าไม่ตรงปุ๊บ เราแก้อะไรใน Examsoft ไม่ได้นะครับ สมมุติว่ามี 15 คำถามตรงกันแล้วนะครับ คราวนี้เขาแจ้งต่อว่า 0 unable to format นะครับ โอเค เราใส่ format มาดีมากเลย มันไม่มี error เลยนะครับ 0 มี 0 ข้อที่ format ไม่ได้ มี 0 ข้อที่มี error นะฮะ ถ้าเกิดว่ามันมีอันที่ format ไม่ได้หรือมี error ฮะ มันจะขึ้นแดงๆ มันจะขึ้นเป็นตัวเลขที่นี่นะครับ แล้วเราสามารถไปแก้ได้นะครับ สิ่งเดียวที่เราแก้ไม่ได้ใน Examsoft คือถ้าจำนวนข้อไม่ตรง แก้ไม่ได้ จริงๆมันทำได้แหละ แต่มันก็จะวุ่นวายนิดนึง นะฮะ แต่วิธีที่ง่ายที่สุดคือไปเช็คว่า format ถูกหรือเปล่านะครับ แล้ว import เข้ามาใหม่ นะฮะ โอเค คราวนี้ถึงแม้จะไม่มี error ก็ตาม เราต้องเช็คทุกข้อนะครับ ก่อนที่จะ import เข้าไป ไปที่ legacy template จะมีเครื่องหมายดินสออยู่ อันนี้จะมีทุกคน เราสามารถคลิกที่เครื่องหมายดินสอนี้เข้าไปได้นะครับ แล้วก็จะมีข้อสอบทุกข้อขึ้นมาให้เราดูนะครับ มันก็จะ format เลยก็คือ อันนี้คือข้อสอบข้อที่1นะครับ ซึ่งตัวเลขนี้ครับ มันจะไม่เกี่ยวกับตัวเลขที่เราใส่เข้าไปเลย อย่างที่ผมบอก ถ้าจำได้นะครับ มันจะมีอย่างข้อ 12 13 14เนี่ยครับ ตัวเลขมันจะเป็น 1 1 1 1 หมดทุกอันนะครับ แต่ว่า Examsoft มันจะ list ตัวเลขของมันเองนะครับ ดังนั้นตรงเลขข้อฮะ เราจะใส่เป็นเลขอะไรก็ได้ จะเรียงกันก็ได้ จะมีข้ามมีกระโดดหรืออะไรก็ได้ มันจะนับเลขใหม่ให้เราหมด นะครับ ดังนั้นพอเรารวมข้อสอบจากหลาย ๆ ปี เอาข้อสอบเก่ามาบ้าง ข้อสอบใหม่มาบ้าง ไม่ต้องแคร์เรื่องเลขข้อ นะฮะ เราใส่มันปน ๆ เข้าไปได้เลย มันจะเรียงเลขตามลำดับที่อยู่ในไฟล์ Word ให้เราใหม่ นะครับ ถ้ามัน format ได้นะครับ เราสามารถคลิกเข้าไปที่ข้อ 1 ได้นะฮะ มันก็จะขึ้นสีฟ้าๆตรงนี้นะครับ แล้วก็จะขึ้นรายละเอียดของข้อในทางขวา นะครับ หน้าตาจะคล้ายกับสิ่งที่เราทำใน Examsoft โดยตรง นะครับ มันก็จะบอกว่า question type ชนิดของคำถามเป็นเติมคำ title คือนะครับ อย่างอันนี้เราไม่ได้ใส่ title ไว้นะครับ เขาเอามาจาก 40 ตัวอักษรแรกนะครับ ถ้าสังเกตจะเหมือนกันเลย นะครับ แล้วไปจบครึ่งๆกลางด้วยนะฮะ ของคำถามมาใส่นะครับ คำถามนะครับไอ้ตรงที่เราใส่ underscore underscore a underscore underscore ไว้เนี่ยครับมันจะถูกเปลี่ยนเป็นช่องให้เติมทันทีนะฮะเป็นเลข1มีกากบาทนะครับ แล้วก็มีตัวเฉลยอยู่ นะฮะ อย่างข้อนี้เรียบร้อยก็คือไม่ต้องทำอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะจัด format ใส่ enter นะครับเพื่อให้มันดูเรียบร้อยขึ้นเราสามารถแก้ได้ที่นี่นะครับแต่อย่าใส่ enter มา ใน Word เป็นอันขาดนะฮะ ถ้าที่ใส่ enter มาจะยุ่งทันที นะฮะเรามาจัด format ที่นี่นะครับตอนที่ เรา import เข้ามาแล้ว นะฮะตอนที่เราอัปโหลดเข้ามาแล้วนะครับ โอเคอย่างข้อนี้ไม่มีปัญหา เราสามารถกด ที่ข้อ2นะครับทางซ้ายมือหรือกด next ก็ได้มันก็จะไปข้อถัดไป นะครับเราก็เช็คไปเรื่อยๆอย่างข้อนี้โจทย์ยาวมากเลยนะครับอ่านแล้วงงเราแยกเป็น2ท่อนก็ได้แต่ต้องทำในนี้เท่านั้นนะครับ ข้อนี้เฉลยผิดนี่นานะครับตอนที่เตรียมนะครับเราแก้ได้ตรงนี้เช่นเดียวกัน นะครับ ถ้าเรามีแก้ไขนะครับ กด save ก่อน นะฮะ ถ้าเราแก้แล้วลืมกด save นะครับบางครั้งมันจะไม่ save สิ่งที่เราแก้มันจะไม่บันทึกอยู่นะฮะ เรียบร้อยกด next นะครับ ข้อนี้ก็ยาวมากเหมือนกันเราจัดรูปแบบ จัดรูปแบบได้ อ๋อแล้วก็อ๋อจริงๆข้อนี้ต้องมีรูปด้วยนะครับ เราไปคลิกที่เครื่องหมาย กล้องถ่ายรูปนะฮะของผมมันจะถูกไอ้อันนี้บังอยู่ นะครับ คลิกที่เครื่องหมายกล้องถ่ายรูป รูปที่เราใส่เข้าไปในไฟล์ Word ทุกอันจะขึ้นมาให้เลือกนะฮะ จะขึ้นมาให้เลือกพอดีบังเอิญอันนี้ผมใส่เข้าไปแค่รูปเดียวนะครับ ก็คือ มันจะขึ้นว่ารูปที่ถูกใช้ไปแล้วนะครับรูปที่ยังไม่ได้ถูกใช้นะครับเพื่อเตือนนะครับ เรากดแทรกเข้าไปได้กดแล้วก็กด select รูปก็จะถูกแทรกเข้าไปนะครับ โอเคข้อนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเรากด save ไปข้อถัดไป นะฮะ อ๋อรูปนั้นต้องใช้อีกเช่นเดียวกันนะครับ เราก็แทรกรูปเข้าไปอีกได้เช่นเดียวกันนะฮะ เพียงแต่ว่าตอนนี้มันจะไปอยู่ที่ use นะครับเพราะรูปนั้นถูกใช้ไปแล้วนะฮะแต่มันใช้ซ้ำได้แหละ นะฮะ ดังนั้นข้อที่เป็นเคสนะฮะ วิธีอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราไม่อยากจะพิมพ์ทุกอันเราอาจจะทำเป็นรูปก็ได้ นะครับทำส่วนของเคสเป็นรูปแล้วก็แทรกเข้าไปใน Word ซึ่งเราสามารถเลือกรูปนั้นใส่เข้าไปในทุกข้อได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องพิมพ์ซ้ำไปซ้ำมานะฮะ เมื่อมีการแก้ไขกด Save next ไปเรื่อยๆนะครับ next เช็คทุกข้อนะครับ ซึ่งตัวหน้าต่างส่วนที่เป็นรายละเอียดเนี่ยครับก็จะเหมือนกับหน้าต่างที่เราใช้ในการสร้างคำถาม นะครับ เหมือนกันเป๊ะเลย ก็คือถ้าเราจะแก้อะไรเราสามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย นะฮะ ส่วนที่ต่างกันจะมีอยู่นิดหน่อยคือตรงนี้เท่านั้นเองฮะตรงนี้มันจะแสดงว่าสิ่งที่เราพิมพ์มาใน Word นะฮะหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดมันตกหล่นหลุดหายไป เราอาจจะใช้ตรงนี้เป็นข้อมูลว่าเอ้ยสิ่งที่เราใน Word พิมพ์ใน Word นะครับ มันหายไปส่วนหนึ่งเราสามารถ Copy มาแปะตรงนี้ได้เพื่อแก้ไขเพิ่มเติม นะครับ เราสามารถเทียบได้นะครับ หรือถ้ามัน format ผิดนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ แต่การเปลี่ยนนี่วุ่นวายเหมือนกัน นะครับ แนะนำว่าทำให้ถูกตั้งแต่ต้นจะง่ายที่สุดนะครับ ส่วนข้างล่างก็คือเราสามารถเพิ่มเครื่องมือเข้าไปได้ เพิ่ม rationale เพิ่มไฟล์นะครับ ที่จะ attach ให้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรแก้ไขก็ next ไปเรื่อยๆ ครับผม เราต้องเช็คอย่างนี้ครับไปทุกข้อนะครับจนกระทั่งถึงข้อสุดท้าย พอเช็คถึงข้อสุดท้ายก็จะหมดละ นะครับ คราวนี้คำถามที่เราอัปโหลดไปแล้ว มันยังอยู่ในหน้าอัปโหลด มันจะยังไม่ไปที่ คลังคำถามนะครับ การที่จะทำให้มันไปที่คลังคำถามได้ก็คือเราต้องกด import ก่อน นะครับ จะสังเกตว่าปุ่ม import เนี่ยมีลูกศรอยู่นะฮะ เมื่อเรากด มันจะให้เลือก นะครับ เลือกอันแรกก็คือ มันจะ import นะฮะข้อคำถามแล้วสร้างเป็นข้อสอบใหม่ให้เลยนะครับ create new assessment อันนี้คือสร้างเป็นข้อสอบใหม่ให้เลย นะครับ ส่วนถัดไปนะครับ จะเอาไปเก็บไว้ในคลังคำถามเท่านั้นนะครับ ซึ่งการสร้างข้อสอบใหม่เนี่ยครับข้อสอบมันจะถูกเก็บไปอยู่ในคลังคำถามอยู่ด้วยแล้วนะครับ โดยอัตโนมัติเดี๋ยวมันเอาไปสร้างเป็นข้อสอบใหม่ให้เลยนะครับ ส่วนตัวเลือกข้างล่าง save to question bank อันนี้ก็คือมันจะ เก็บไว้ในคลังคำถามเท่านั้น ยังไม่สร้างเป็นข้อสอบ เราต้องไปสร้างเป็นข้อสอบอีกทีหนึ่งนะครับ ผมแนะนำว่า save to question bank ดีกว่านะฮะ save เข้าไปนะฮะเราสามารถกด save ได้นะครับ ถ้าเราไม่ติ๊กอะไรเลยข้างหน้านะครับ มันจะ import ทุกข้อ เข้าไป นะครับ มันจะ import ทุกข้อเข้าไปในคลังคำถามนะครับ แต่คือเราติ๊กเอาไว้นะครับ จะ import เฉพาะข้อที่เราติ๊กเอาไว้เท่านั้น นะฮะ โอ้ ใช่ เนี่ยครับ ตอนนี้ตัวเลขมันจะเปลี่ยนที่ละนะครับ จากเดิมนะครับ ตอนที่เราอัปโหลดขึ้นมาใหม่ ตรง legacy template มันจะเป็น 0 question imported แล้วก็เป็น 15 question formatted นะฮะ ตอนนี้มันจะเปลี่ยนละ เป็น 15 question import แล้วก็ 0 question format นะครับ ซึ่งถ้าเรา import ไม่หมดนะครับ ตัวเลขตรงนี้จะยังเหลืออยู่นะครับ สมมุติว่าจาก 15 ข้อเรา import แค่ 10 ข้อนะครับ ก็จะมีแค่ 10 ข้อ มันก็จะขึ้นตรงนี้เป็น 10 question imported แล้วก็เป็น 5 question formatted นะฮะ อันนี้คือเรา import เข้าไปหมดเลยนะครับ พอ import เข้าไปหมดเลย มันก็จะไปอยู่ในคำถาม มันก็จะไปต่อท้ายนะฮะ อันนี้คือที่เพิ่งเอาเข้าไป เราสามารถเรียงตามวันที่ได้นะครับ อันนี้เพิ่งเอาเข้าไปวันนี้นะครับ วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2021 นะครับ ซึ่งในหน้าคำถามเนี่ยครับ เราสามารถดูได้นะฮะ อย่างอันนี้เรียงตาม question title นะครับ question title ใช้ตรงนี้แหละฮะ เพราะว่าเราจะไม่เห็นคำถามจริง ๆ นะครับ เราจะเห็นเฉพาะ title เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิด title มันซ้ำกัน เราก็จะไม่รู้เลยว่าข้อสอบมันเหมือนหรือมันต่างนะฮะ อันนี้ต้องระวัง question ID อันนี้จะคำถามหนึ่งคำถามจะมี question ID เฉพาะของตัวเอง question ID จะไม่ซ้ำกันแน่นอนนะครับ ชนิดของคำถาม MC เป็น multiple choice TF เป็นเติมช่องเติมคำในช่องว่างนะครับ เอ้ย ขอโทษ TF เป็น true false นะครับ FITB เป็นเติมคำในช่องว่างนะครับ E คือ essay ก็คืออัตนัยนะครับ อันนี้ไม่มี hotspot ครับ ซึ่งคำถาม hotspot จะเตรียมใน Word ไม่ได้นะครับ เราจะต้องสร้างคำถามเองเฉพาะใน Examsoft เท่านั้นนะครับ นอกจากเราจะเรียงได้แล้วนะครับ เรียงตามวันที่ Import เข้าไปนะครับ เรียงตามชนิดคำถามนะครับ เรียงตามวิชานะฮะ อย่างนี้เป็นคอร์สนะครับ เราสามารถ search หาได้นะครับ เราสามารถฟิลเตอร์มันได้นะครับ เราดู owner ได้ว่าเราต้องการคำถามของใครเท่านั้นนะครับ ถ้าเรากำหนด category ไว้ ซึ่งผมไม่ได้พูดถึงในคราวนี้เนาะนะครับ เราก็สามารถกำหนดได้เช่นเดียวกัน ดู question type จะเอาเฉพาะ multiple choice essay นะครับถูกสร้างขึ้นเมื่อไหร่เลือกได้ เราอยากได้ข้อสอบใหม่ข้อสอบเก่าเลือกได้ตรงนี้เลยนะฮะพอเรากำหนดฟิลเตอร์ปุ๊บ ตัว list ของคำถามจะขึ้นตามฟิลเตอร์ที่เรากำหนดนะฮะโอเค